อุยเดซานะ เย่เย่เย่กูกาดีตาวิเมียเรียองมีองมีมามามาครับทุกคนหิวข้าวกันหรือยังครับมากินข้าวกันครับวันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้เองนะครับแกงฮังเลไก่บ้านครับปลาสร้อยแดดเดียวทอดกับกรอบเลยน้ำพริกแตงเปรี้ยวกับผักแซ่บๆเลยครับมีลูกเนียงดองด้วยนะครับนี่ น้ำแกงกระเจี๊ยบแดงใส่ดอกดินไว้ซดได้ชุ่มคอเลยครับ ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับหิวข้าวมากๆตักแกงไก่ก่อนเลยครับ ดูครับแกงไก่บ้านนะครับนี่ มีไข่อ่อนด้วยนะครับน่าจะเป็นไก่ตัวเมียนะครับนี่ ไข่อ่อนลูกนึง ปลาสร้อยแดดเดียวทอดกรอบๆเลยครับ ปลาสร้อยแดดเดียวนี่ก็ได้จากพี่ เอฟ ซี ตลาดสังขบุรีนะครับคือผมจะไปซื้อปลาอยู่แล้วนะ แกเห็นผมแล้วก็แกก็ยิ้มมานะครับแกก็บอกว่าแกเป็น เอฟ ซี นะแกก็เลยให้ปลามาโลนึงนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม แซ่บๆเลยนะปลาสร้อยแดดเดียวเนี่ยแบบ แบบมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะทุกคนไม่ใช่ปลาตัวใหญ่มากนะแต่ว่าเวลาเอามาทอดเนี่ยกินกับพวกแกงที่มันเปรี้ยวๆส้มป่อยหรือว่าแกงกระเจี๊ยบนะเข้ากันมากๆครับ และที่สำคัญไม่เค็มมากด้วยครับ อาจจะบอกว่าไม่ค่อยเค็มเลยก็ได้นะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อย น้ำพริกแตงเปรี้ยวแซ่บๆเลยครับ คลุกกับข้าวนะกินกับ ผักดองหรือไม่ก็ลูกเนียงดองอะไรเงี้ย เข้ากันสุดๆลูกเนียงดองครับ ช่วงนี้ก็หน้าดอกดินนะครับเนี่ยใครเคยกินบ้างมั้งครับดอกดิน ดอกดินนี่ก็ เอาไปผัดก็ได้นะครับเอาไปผัดน้ำมันหอยนะหรือไม่ก็ใส่ส้มป่อยหรือว่ากระเจี๊ยบก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าจะลวกจิ้มน้ำพริกก็ แซ่บเหมือนกัน ผักหนามธรรมชาติยอดอ่อนๆเลยครับเนี่ยผมได้มาจากตลาดนะครับเนี่ย คือยอดมันใหญ่มากมันไม่ได้ปลูกเอานะเอาเก็บตามธรรมชาติครับ ออร์แกนิกสุดๆ ส่วนมากผักที่บ้านผมก็ไม่ค่อยปลูกนะครับผักตระกูลพวกนี้นะส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บตามแบบ เข้าป่าอย่างเงี้ยไปเก็บตามริมห้วยอะไรเงี้ยครับ โดยเฉพาะผักกูดนะครับ เก็บมาจากธรรมชาติเลย ยอดมันครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดมันที่มันเป็นขนๆนะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า ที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 อดุอยู่ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยนะครับยอดมันจะแบบลื่นๆนะเวลากินอ่ะ ลวกกินอร่อยมากครับเนี่ย กินน้ำพริกแซ่บๆเลย กรอบมาก ผาอุยนะ